พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีชุดทองสุโขทัยงานขายดีมาแนะนำค่ะ และที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นชุดเซ็ตนกยูงลงยา โดยเครื่องประดับชุดนี้นะคะ จะออกแบบมาจากความสวยงามที่มาจากธรรมชาติเลยค่ะ โดยใช้นกยูงเป็นสื่อที่แสดงให้เห็นถึงความสวยสง่าทุกครั้งที่สวมใส่เครื่องประดับชุดนี้เลยค่ะ และสร้อยคอเส้นนี้ค่ะ จะเทียบเท่ากับน้ำหนัก ห้า บาท ในส่วนของจี้นะคะ ออกแบบมาเป็นนกยูงให้ทั้งตัวแบบนี้เลยค่ะ และหากสังเกตดีๆนะคะ รายละเอียดต่างๆ จะสวยเนียบทุกจุดเลยจริงๆค่ะ มาพร้อมกับสร้อยคอที่ถักทอเป็นไหมทองให้แบบนี้นะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยค่ะ เข้าเซตมาให้พร้อมกำไลนกยูงลงยา ลงสีด้วยโทนสีแดงเลือดนก และสีเขียวปีกแมลงทับเป็นหลัก สีที่ลงนะคะ จะตรงตามลายเลยค่ะ ไม่มีเลอะเทอะออกมานอกขอบแม้แต่จุดเดียว ส่วนตัวเรือนค่ะ ทำจากทองเหลือง ชุบทองแท้ และสีของทองเหลืองนะคะ จะมันวาว แล้วก็สวยอร่ามแบบนี้เลยค่ะ หากสวมใส่ไปแล้วนะคะ ไม่ก่อให้เกิดการแพ้ การระคายเคือง หรือว่าการคันค่ะ เนื่องด้วยคุณสมบัติเฉพาะของทองเหลืองนั่นเองค่ะ แม่ๆสบายใจได้เลยนะคะ และต่างหูนะคะ จะมีขนาดที่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไป หากนำไปใส่ครบเซตกันค่ะ จะช่วยเพิ่มความสวยตามแบบฉบับสาวไทยเลย เหมาะมากๆเลยนะคะ หากจะนำไปใส่คู่กับชุดไทยต่างๆ ชุดผ้าไหม หรือว่าชุดลูกไม้ เข้าวัดทำบุญ หรือว่าจะสวมใส่ไปงานมงคล หรืองานขึ้นบ้านใหม่ ก็เหมาะมากจริงๆค่ะกับเครื่องประดับชุดนี้ โดยเครื่องประดับทั้งเซตนี้นะคะ จะใช้วัสดุคุณภาพสูง อย่างทองเหลือง ที่มาพร้อมคุณสมบัติดีๆมากมาย อีกทั้งยังมีอายุการใช้งานที่นานมากจริงๆ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ หรือว่าจะทนต่อแรงขีดข่วนต่างๆ ทำให้เสมือนได้ใส่เครื่องประดับชิ้นใหม่อยู่เสมอ พร้อมทั้งบริการหลังการขายให้ฟรี ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อกับเราได้ทุกช่องทาง หรือว่าจะมาเยี่ยมชมสินค้าจริงกับเราที่หน้าร้านก็ได้เช่นกันค่ะ โดยร้านจะตั้งอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้น สาม เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมานะคะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย